ได้ดูข่าวของเมื่อวาน แล้วก็ดราม่าของวันนี้ ที่เกี่ยวกับอ่าเรื่องที่ดารานักร้องนักแสดงออกมา call out <laughs> ตอนแรกก็เคลียร์จบกันไปละ อยู่ดีๆ ก็มีดราม่าที่เพิ่งอ่านเมื่อกี้เลยนะ เพิ่งอ่านเมื่อกี้ว่าเป็นดราม่าปมเรื่องน้ำมันค่าน้ำมันรถที่ทางรายการไม่ยอมออกให้ตัวผมมองว่าอ่าเลอะเทอะ <laughs> โคตรเลอะเทอะเลย แล้วก็ดีใจกับลูกพี่เทนนิสด้วยนะครับผมที่ได้รางวัลเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยนะครับผมในกีฬาโอลิมปิก เยี่ยมเลย สุดยอด เราจะเป็นกำลังใจให้ เราติดตามอยู่เสมอนะฮะ ขออนุญาตไป mix เสียงต่อละ ว่าจะลงเพลงสักหน่อย วันนี้วันอาทิตย์ด้วย ร้อน วันนี้ค่ำละ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นหกโมงกว่าละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ ก็นั่ง mix เสียง นั่งทำคลิปอะไรต่างๆนานา ไป นึกถึงเศรษฐกิจ เอ้ยไม่ใช่ นึกถึงช่วงที่ก่อนโควิดอ่ะ มันก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ย เอาจริงๆป่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เพิ่งมีโควิดเนี่ยมาใช่มาใช่ไหม ต้องปรับตัวตลอดเวลา จนตอนเนี้ย <coughs> ปรับตัวมาปีกว่าแล้ว ยังไงมันก็ยังไม่ชินอยู่ดีกับการที่เราต้องอยู่บ้าน work from home แล้วก็เรียนออนไลน์ หรือว่าจะเป็นการขายส่งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าวิธีการจะทำให้โรคโควิดนั้นหายไปได้เร็วที่สุดทำยังไง นั่นก็คือไล่เผด็จการออกนั่นเองนะครับ คุณก็เห็นอยู่แล้วว่าระบบนี้มันใช้ไม่ได้ รัฐบาลชุดนี้มันใช้ไม่ได้ ล่าสุดครับ จังหวัดสตูล เพิ่งมีผู้ป่วยที่ป่วยจากโรคโควิด เสียชีวิตเป็นรายแรก เป็นคุณลุงอายุ หกสิบหก ปี ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ครอบครัวนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบเหมือนรัฐบาลออกออกมาตรการว่า อย่าห้ามไม่ให้มีผู้ป่วยตายกลางถนน หรือตายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ดูมันพูดไอ้เหี้ยดีแต่พูด แต่ผมรู้สึกว่าพี่แกก็พูดอะไรก็พูดได้ ไม่รู้ว่าข่าวนั้นจริงหรือเปล่านะ ที่บอกว่าคนที่ <coughs> เร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่ บอกว่าไม่ได้อยู่ในกรมอะไรกรมสักกรมนึงนี่แหละ คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมพวกมึงไม่ไม่ดูแลทั่วถึง ยังไงพวกเราก็คนไทย ยังไงพวกเราก็ประชาชน ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าทำตัวเองทำงานไม่ได้อะออกไป ออกไป เราออกไปซะนะ ตั้งแต่เรื่องค่าน้ำมันละปวดหัวเลย ตั้งแต่ที่มีข่าวว่าให้ save มิลลิไว้นะครับ ก็ที่มิลลิออกมา call out ก็มีประเด็น อยากจะถามอยากจะถามว่า ผิดอะไรที่ พวกเราจะออกมา call out หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกวันนี้ก็ตามการเมืองอยู่นะครับผมก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าไม่ตามการเมืองก็ เราจะดูเป็นคนที่ไม่ใส่ใจเรื่องอะไรเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะลำบากแค่ไหนก็ตามยังไงซะเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปเกี่ยวกับการออกมาประท้วงและการ ที่มีม็อบอยู่ พวกมึงจำไว้เลยว่าม็อบไม่มีวันสลายถ้าเกิดว่าพวกมึงอยู่ถ้าอยากให้ม็อบสลาย มึงให้หัวหน้ามึงลาออก ฝากไว้คิดจ้า